สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมีสารจากเฮดโค้ชอย่างโทมัสทูเคิลนะครับผมพูดถึงเชลซีนะที่จะพบกับเรอัลมาดริดในค่ำคืนนี้นะครับโทมัสทูเคิลนะครับผมพูดถึงผ่านหนังสือ Match Day นะครับผมทางเชลซีนะครับเมื่อคุณลงแข่งขันกับเรอัลมาดริดนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำบรรยายใดๆนะฮะนี่คือเกมระดับสูงสุดของยุโรปนะฮะมันเป็นแบบนั้นมาตลอดนะครับสำหรับโทมัสทูเคิลนะพวกคุณลองดูสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้นะในการพลิกสถานการณ์กับปารีสในรอบที่แล้วดูสิ มันวิเศษมากๆนะสำหรับทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับเรอัลมาดริดนะครับผมพวกเขามีนักเตะที่วิเศษมากๆพวกเขาเป็นสโมสรที่ใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นนะพวกเราจะได้เล่นเกมเยือนที่สนามซ้อมเหมือนที่พวกเราเคยทำเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเราจะต้องบุกไปแข่งขันที่เบอร์นาบิวเมื่อคุณเผชิญหน้ากับเรอัลมาดริดนะครับมันไม่ใช่แค่การเจอกันคุณภาพและอันดับสุดยอดนะของนักเตะแต่ละคนหรือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับคุณต้องแข่งขันกับประเพณีต้องแข่งขันกับสีเสื้อและความคาดหวังจากภายนอกนะครับ ทูเคิลนะผมยังทิ้งท้ายนะว่าเราต้องทำผลงานในระดับที่ดีที่สุดตลอดการแข่งขันทั้ง2นัด เราต้องการโชคนิดหน่อยซึ่งมันคือสิ่งที่จำเป็นในเกมลักษณะแบบนี้นะครับและแน่นอนครับเราจะสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายเพื่อผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้อีกครั้งนะครับ สำหรับคาดการณ์11ตัวจริงผู้เล่นของเชลซีนะครับทางฮูสกอร์นะคาดการณ์มาในแผน 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้นะครับกองหลังมีลิดิเกอร์ซิลวาคิสเตนเซนนะครับวิงซ้ายอลอนโซวิงขวาลิสเจมส์นะครับผมกองกลางใช้เป็นจอร์จินโญ่จับคู่กับเอ็นโกโลกองเต้นะครับผมแนวรุกมีฮาคิมซีเยกมีสันเมาส์แล้วก็หน้าเป้าเป็นคายฮาแวร์ตนะครับ สำหรับสถิติที่น่าสนใจนะครับผมคาริมเบนเซม่านะครับผมยิงไปแล้ว34ประตูนะครับในสีเสื้อของเรอัลมาดริดในฤดูกาลนี้นะครับผมถือเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดของเจ้าตัวนะครับมากที่สุดในอาชีพค้าแข้งนะครับ ส่วนสถิติการคุมทีมของคาร์โล อันเชลอตตินะครับผมที่คุมทีมเจอเชลซีนะครับผมชนะ1เสมอ0และแพ้ไปถึง2นัดเลยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเจอใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ